สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า ให้กับคนเจ็ดวันเกิดเลยนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์สามใบนะคะ คนวันอาทิตย์มาด้วยแฮงแมนนะคะ แปดดาบอีก อ่า เป็นอะไรคะคนวันอาทิตย์คะ อ่า Page of Swords นะคะ เขาบอกคนวันอาทิตย์นะมีเรื่องบางคนมีเรื่องเครียดกังวลมีบางคนมีเรื่องของสุขภาพนะคะ บางคนมีเรื่องของอาการปวดเมื่อยสารพังร่างกายนะคะ ข้อเข่าเอ็นกระดูกระวังนะคะ ศีรษะอาจปวดได้นะวันนี้นะคะ หัวจะปวด <laughs> นะคะ อาจเป็นได้นะคะ นะ แถมไม่สบายตัวไม่สบายใจไม่คล่องไม่ฟรีนะคะ บางคนก็นะติดพันธนาการใดๆนะคะ ที่ตัวเองสร้างไว้แต่ก่อนหน้านี้มานะคะ นะ อันนี้อาจมีเรื่องของการเดินทางหรือได้พบเจอบริวารที่ดื้อรั้นนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่า เนี่ยนะ คุณอาจจะมีการเรื่องของการวางแผนการเดินทางนะคะ หรือวันนี้นะ ถ้าเป็นเรื่องงานนะคะ อยู่นิ่งไม่ดีนะคะ นั่งเฉยๆไม่โอเคนะคะ ขอให้วิ่งขึ้นวิ่งลงนะคะ วิ่งอยู่กับที่ <laughs> นะคะ นะ ใส่สเก็ตทำงานนะคะ วันนี้นะ จะเลิศเลอ perfect นะคะ ตามนั้นเลยนะ ต่อไป คนวันจันทร์สามใบนะคะ คนวันจันทร์มี High Priestess นะ อ่ะ อ่ะ มี King เหรียญ นะ แล้วก็มี อ่ะ สามดาบ ระวังนิดนึงคุณนะ คุณคนวันจันทร์นะคะ ได้ไพ่พระสังฆราชคุณก็นะคะ วันนี้มีจิตใจอบร้อมอารี วันนี้ชิลๆจิตใจสบายนะ ไม่มีอะไรนะคะ ก็คือแบบว่า อ่า เป็นสุขใจนะคะ ดีนะคะ มีเมตตาด้วย อารมณ์ดี คนอารมณ์ดีอะไรก็ดีไปหมดนะคะ นะ หรืออีกในหนึ่งคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ นะ มีเรื่องของคิงเหรียญเข้ามาอย่างนี้ก็มีเรื่องเกี่ยวข้องการเงินหรือเจอสายเปย์นะคะ เจอ อ่า ผู้ที่มีอำนาจทางการเงินหรือว่า อ่านายทุนต่างๆนะคะ วันนี้หรือไม่ก็วันนี้นะได้ตังค์พูดง่ายเลยนะคะ นะ อ่า แต่มีสามดาบต้องระวังเรื่องของ อ่า อาการ feeling blue ต่างๆนะคะ หรือว่าถ้าเป็นทางกายภาพก็ต้องระวังตั้งแต่เขี้ยวสัตว์เล็บสัตว์ระวังนะ งูขบหมากัดแมวข่วนนะคะ นะ มีดบาดกระดาษบาดนะ แม็กหนีบนิ้วนะคะ ได้หมดนะ ต้องระวังนะคะ สิวแตกฝีแตก บางคนขยับเหล็กดัดฟันก็ยังใช่นะคะ ก็ตามนั้นต้องระวังเลือดจะตกยางจะออกนิดหนึ่งนะคะ นะ ถ้าเป็นทางด้านอารมณ์รักคุดตุ๊ดเมินอะไรก็ว่าไปนะคะ หรืออาจจะมีความรู้สึกว่า อ่า ถูกหลอกถูกลวงถูกโกงได้นะคะ ตามนั้นเลยนะคะ ขอไพ่ทัก อ่า ขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าไพ่บอกว่านะ วันนี้นะนายถ้าเจอนายนะนายก็จะจู้จี้ขี้บ่นนิดหนึ่งนะคะนะเป็นคนที่เรียกว่าอ่า เยอะนิดนึงนะเป็นคนที่แบบว่าระเบียบนิดนึงนะคะนะแต่ก็ต้องระวังเป็นตัวเองด้วยนะคะเพราะตัวเองก็อาจจะแบบว่าจู้จี้ขี้บ่นได้เหมือนกันเช่นกันนะคะตามนั้นเลยแต่ถ้าเป็นเรื่องของหน้าที่การงานอะไรดีนะนะคะการสอบการอะไรดีหมดนะคะอืมนะคะแต่บางคนอาจจะมีต้องระวังเรื่องของคดีความด้วยนะคะบางคนอาจจะมีเรื่องของคดีความเข้ามาเกี่ยวข้องนะจดหมายเตือนครั้งที่หนึ่ง <laughs> จดหมายเตือนครั้งที่สอง สาม สี่นะต้องระวังนิดนึงนะคะแต่ว่าดูจากไพ่แล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะนะคะหรืออาจได้พบเจอกับผู้ที่มีอำนาจทางกฎหมายก็ได้นะนะคะคุณตำรวจอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะเป็นไปได้นะคะอ่ะต่อไปคนวันอังคารบ้างสามใบนะคะ คนวันอังคารมี Temperance นะคะ มีห้าดาบนะคะ มีห้าถ้วยอ่ะเป็นอะไรเมื่อวานยังดีๆอยู่เลยนะอ่ะเขาบอกวันนี้คนวันอังคารน่ะนะมีความรู้สึกว่า อะไรซ้ำๆมันวนลูปมาอีกครั้งหนึ่งนะคะนะความรู้สึกแบบเดิมเรื่องเดิมๆที่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยนะนะคะหรือฉีกไปเลยก็คืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะคุณอาจจัดบ้านใหม่นะคะนะโยกย้ายนู่นนี่นั่นนะคะย้ายเก้าอี้จากซ้ายไปขวาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกทุกครั้งจากหลังจากการเปลี่ยนแปลงมันจะดีขึ้นเสมอนะคะถ้าวันนี้มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะจัดเลยค่ะจัดบ้านใหม่เปลี่ยนมุมนู่นนี่นั่นเปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะให้มันมีอะไรที่ใหม่ๆเข้ามาพลังงานดีจะบังเกิดนะคะนะวันนี้เรื่องของภาระหน้าที่นะทำอยู่คนเดียวนะคะหาคนช่วยลำบากนะวันนี้นะคนที่เคยรับปากว่าจะช่วยมันก็ไม่ช่วยนะบางทีงานล้นมือนะคะนะอ่าแล้วก็มีเรื่องของความคิดที่วิตกกังวลนะคะกังวลในใจนะคะอยู่เนืองๆจริงๆไม่ต้องกังวลแล้วล่ะนะก็คือหันมาเลิกกังวลแล้วหันมาดูฮะเรื่องดีๆมันมีอยู่นะคะแต่บางทีคุณ อ่าไปมัว อ่าอยู่กับจุดที่มัน มันไม่ได้ดีหรือว่ามันยังเป็นเรื่องที่ น่ากังน่าคือเอามาคิดเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะคะตามนั้นหรืออ่ะอีกในหนึ่งถ้าตัวคุณไม่ได้เป็นนะมันจะมีคนที่แบบ วิตกกังวลนะคะวันนี้ได้พบเจอได้พูดคุยหรือว่าเข้ามาขอคำปรึกษาก็เป็นได้นะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าเงินเข้าค่ะนะคะนะหรืออาจมีการเดินทางใดๆอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธมี หกถ้วยนะคะ มีเดวิลนะคะ มีเด็กถือดาบนะคะเขาบอกคนวันพุธนะคะวันนี้นะก็อาจจะได้กลับบ้านกลับช่องติดต่อสื่อสารกับคนทางไกลทางบ้านนะคะหรือว่า บางคนเนี่ยถ้าเป็นคนโสดอาจจะได้ปะลึบปึ๊บปั๊บพบรักกับคนต่างวัยหรือคนที่เคยถ้าไม่ต่างวัยกันก็คือคนที่เคย อ่าอยู่ในพื้นที่แอเรียเดียวกันมาก่อนหรือว่า รักเก่าที่บ้านเกิด <laughs> อะไรประมาณนั้นได้นะต้องระวังนะคะเพราะมีเดวิลด้วยนะพอเจอกันปิ๊งกันปุ๊บคุณจะปะลึบปุ๊บปั๊บอย่างเดียวเลยนะคะนะวันนี้อาจจะพบเจอบริวารที่ดื้อๆรั้นๆด้วยนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนั่นเองนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยอ่าชะตากำลังหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะคะนะกำลังหมุนไปเรื่อยๆนะคะชะตากำลังจะพลิกผันหรือยังไม่หยุดนิ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า วันนี้นะก็คือคุณอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องของโชคลาภที่ดินสมบัตินะคะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะนะคะนะบางคนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เรียกกลับบ้านแล้วโอนที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแบ่งกันนู่นนี่นั่นนะคะก็ได้นะคะนะหรืออีกในหนึ่งก็คือว่า ชะตามันกำลังจะพลิกผันนั่นเองนะคะก็ตามนั้นเลยนะคะต่อไปไปต่อที่คนวันพฤหัสเนาะ พฤหัสสามใบนะคะพฤหัสมีเจ็ดเหรียญนะคะ สามถ้วยนะคะ และห้าเหรียญอ่าตอนนี้นะรอเงินยังต้องรอก่อนนะคะจะรออะไรก็แล้วแต่ยังต้องรออยู่อีกสักระยะเลยนะคะนะยังไม่ได้แต่พอได้แล้วมันก็ได้เต็มเหนียวนะคะนะอ่าจะมีเรื่องของอ่า การพบปะสังสรรค์รื่นเริงปาร์ตี้หมูกระทะเกิดขึ้น <laughs> นะคะหรือได้พบเจอพูดคุยกับคนที่อยากคุยอยากเจอนะคะนะวันนี้อาจจะได้รับเชิญไปงานเลี้ยงหรือว่างานมงคลสังสรรค์ต่างๆเนาะนะคะเพื่อนชวนกินหมูกระทะได้ไหมได้นะคะนะแต่ระวังเรื่องสตางค์นะบ่จี้อยู่นะนะคะระวังลำบากเรื่องเงินนิดหนึ่งนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่ะเห็นไหมไปตกปากรับคำเออไปก็ได้หมูกระทะเท่าไหร่นะร้อยเก้าเก้าโอเคอะไรอย่างเงี้ยนะนะคะพอดีไปนับตังค์มีร้อยเก้าสิบตายแล้วขาดเก้าบาททำยังไงทำให้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราอะรับปากเพื่อนไปแล้วใช่ไหมมันก็เป็นพันธนาการนั่นเองนะคะนะอ่าซึ่งมันเกิดขึ้นจากตัวเรานะคะหรืออีกในหนึ่งนะต้องระวังเรื่องของไพ่ให้เตือนในเรื่องของ เรื่องของการที่คุณแบบว่านี่แหละตัดสินใจหรือรับปากอะไรใครแล้วมันจะทำให้ผูกรัดมัดตัวเองในภายหลังนะคะก็ต้องระวังด้วยนะคะนะอ่าบางคนเขาบอกว่าต้องระวังเรื่องของการกักตัวด้วยนะนะคะบางคนนะตามนั้นเลยนะคะต่อไปไปต่อที่คนวันศุกร์นะคะ อ่าคนวันศุกร์มากับเดทนะบางคนไป งานขาวดำหรือเปล่านะคะเนี่ยมี judgment ด้วยบางคนไปโรงพยาบาลแล้วล่ะเนี่ยนะอ่าเดินทางค่ะบางคนต้องไปโรงพยาบาลนะวันนี้ไปหาหมดหาหมอซื้อยา pharmacy drugstore อะไรก็ว่าไปนะคะนะเออนะคะบางคนไปหาหมอบางคนไปพบแพทย์บางคนแพทย์นัดบางคนพาคนอื่นไปนะคะมีเรื่องของการเดินทางบางคนไปงาน ศพได้ไหมได้ค่ะงานขาวดำนะคะบางคนได้ข่าวคนนู้นเจ็บคนนี้จากนะคะตามนั้นเลยต้องระวังตัวสุขภาพตัวเองด้วยนะอืมตัวเองก็อาจจะเป็นสุขภาพได้นะคะปัญหาสุขภาพได้เช่นกันนะคะนะตามนั้นนะคะอ่าถ้าถ้าสมมติว่าบางคนไม่ใช่เกี่ยวกับไปโรงพยาบาลไปอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องอะไรต้องระวังเรื่องของรถรายวดยานพาหนะนะคะขัดข้องเสียหายนะคะหรือ อ่า นั่นแหละอ่าตามนั้นนะคะยวดยานพาหนะขัดข้องเสียหายนะคะอ่าอุบัติเหตุได้ไหมได้นะคะต้องระวังนะคะนะแล้วก็มีดวงหาหมอด้วยนะนะคะนะแล้วก็เขาบอกว่าวันนี้มันเป็นวันที่แบบว่า อ่าผลของการกระทำของเราเนี่ยมันมัน มัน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 แสดงออกมานะคะก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นเองเพราะฉะนั้นต้องทำแต่ความดีนะนะคะนะแล้วก็ อ่าอะไรที่อีกกับความลับเนี่ยอาจถูกเปิดเผยได้นะคะนะหรือผลของอ่าสิ่งที่เรารอมันจะออกวันนี้นะคะได้เหมือนกันนะคะนะ The Fool ก็ต้องระวังเรื่องการเดินทางนะคะเดินทางหน้าเลือดหน้าลอยอยู่นะคะอาจมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยวันนี้นะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าภาระหน้าที่นะคะมันเยอะเหลือเกินงานมันก็เยอะเหลือเกินแต่ว่าคุณนะเก่งทำได้อยู่แล้วเอาไหวเอาอยู่รวบตึงนะสิบไม้ไม่พอเอามาอีกสิบได้เลยนะคะนะตามนั้นนะนะคะ ต่อไปคนวันเสาร์บ้างนะคะ คนวันเสาร์มี Magician นะคะ มีห้าดาบนะคะ แล้วก็มี Justice นะคะคนวันเสาร์วันนี้ก็ทำอะไรก็ดีมีออร่าปัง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 ปุริเย่นะคะเพราะว่าคุณมี Magician เป็นตัวเจ้าชะตานะคะเงินดีงานเดินนะทำอะไรวันนี้วิเศษสวยเลิศไปหมดนะคะนะแต่ว่าต้องทำคนเดียวนะเพราะว่าหาหันหาคนช่วยมันไม่มีแล้วก็ไม่ต้องนอยนะคะ keep look Magician สวยๆเอาไว้นะนะคะอ่า Justice นะอาจได้พบเจอกับบริวารนะคะที่อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บริวารที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางทีเป็นผู้ใหญ่กว่านะคะผู้ทรงคุณวุฒิมากกว่านะคะนะบุคคลในเครื่องแบบหรือว่าอ่าผู้ที่มีอ่าเรียกว่า อ่าเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นผู้ใหญ่อะเนาะนะคะสำหรับเรานะคะนะวันนี้ก็อาจจะได้พบเจอนี่นะฉันจะบอกว่าวันนี้บางคนนะถ้าไม่ได้มองว่าตัวคุณเนี่ยถ้ามองจากไพ่สามใบโดยรวมอย่างเงี้ยบางคนไปศาลนะเออเพราะว่ามีทั้งทนายและตุลาการอยู่ใน ชุดเดียวกันนะคะวันนี้อาจจะไปศาลนิดนึงนะคะคุณค่านะนะบางคนนะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะนะอ่ะไม่พูดเยอะเดี๋ยวคิดมากนะคะขอไพ่ทักพิเศษอ่ะ อ่าวันนี้อาจมีเรื่องได้เปย์นะคะนะมีเรื่องได้จ่ายนะคะนะวันนี้สายเปย์ตัวจริงจะออกมานะ <laughs> คุณนั่นแหละจะเป็นใครเออระวังจะเอฟเยอะ <laughs> ระวังจะต้องจ่ายเออนะคะตามนั้นนะถ้ามีคดีความก็สงสัยจะต้องเสียตังค์ นะคะ ตามนั้นเลยนะคะ จบแล้วเจ็ดวันเกิดเป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ